ในขณะนี้เวลานี้ เอ่อ เจ้าสิมี เอ่อ ความลำบากก็อย่า บ่ว่าสิบ่คล่องเรื่องการงานการเงินของเจ้า เอ่อ ที่กำลังติดขัดอยู่ตอนนี้นั่น หนูรู้สึกว่ามันสิลุล่วงไปด้วยดีพี่น้อง นับจากที่เจ้าเฮ็ดบุญไปแล้วเด้อ เออ นับจากมื้อนี้ที่หนูปล่อย นับจากที่หนูปล่อยคลิปออกไปเลย อ่า ที่หนูตัดต่อปล่อยคลิปออกไป เมื่อเจ้าพ้อคลิปของหนูนี่ นับจากมื้อนี้เป็นต้นไป ในความที่เจ้านี่มีความติดติดขัดขัดอยู่ตอนนี้นั่น เอ่อ มันสิลุล่วงไปด้วยดี บ่ว่าสิเป็นการงานการเงิน ทุกอย่างในชีวิตของเจ้าและความรักก็ดี เข้าใจบ่ เพราะว่าเจ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง การเงินกะการงานการเงินของเจ้าที่กำลังติดขัดอยู่ตอนนี้ มันสิลุล่วงไปด้วยดี มันสิสำเร็จบ่ว่าเจ้าเฮ็ดหยัง เดินทางไปติดต่องานก็สิสำเร็จ และเจ้าก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ในบ้าน อ่า ทั้งสี่ทิศเลย รอบนอกก็เป็นปู่ย่าตายายเรา ที่ท่านคอยคุ้มครอง และก็ชั้นในในบ้านเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า องค์ใหญ่เลย คุ้มครองเราเป็นองค์ประธานในบ้านเรา บ่ว่าเจ้าสิไปติดต่อเรื่องหยังก็อย่าในขณะเวลานี้ บ่ว่าสิเป็นการงานการเงิน หรือติดต่อ